ความลับ สี่ อาชีพ ช่องทางทำเงิน สี่ ด้าน คุณ Robert Kiyosaki ชี้ช่องรวย สำหรับคุณ Robert Kiyosaki ครับ หลายๆคนคงพอรู้จักกันบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักครับ ต้องบอกว่าคุณ Robert Kiyosaki ครับ เป็น นักลงทุน แล้วก็เป็นเศรษฐีระดับโลกนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ เขายังเป็นผลงานเจ้าของผลงานหนังสือซีรีส์ Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสอนลูก ที่มีการขายกันทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในส่วนของคุณ Robert Kiyosaki ครับ ประวัติสั้นๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนนะครับ แล้วก็ได้รับการปลูกฝังเรื่องของแนวคิดจากคุณพ่อของเขานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าให้เรียนสูงๆนะครับ จะได้มีความรู้นะครับ จบออกมาจะได้มีงานดีๆทำนะครับ พวกเราคุ้นๆกันไหมครับ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับ ในวัยเด็กครับ เขาเองก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับ ที่มีพ่อเป็นนักธุรกิจนะฮะ แล้วก็เป็นนักลงทุนนะครับ แล้วก็มีความสามารถหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ คุณโรเบิร์ตครับ จึงมักไปพบกับคุณพ่อของเพื่อนท่านนี้นะครับ และก็มักได้รับคำแนะนำดีๆนะครับ ซึ่งพ่อคนนี้ครับต้องบอกว่าเป็นพ่อรวยนะครับ คนนี้คุณโรเบิร์ตก็นิยามว่าเป็นพ่อรวยครับ ซึ่งคุณพ่อท่านนี้ครับก็มักสอนแนวคิดแนวทางในการที่จะใช้ชีวิตแล้วก็เรียนแตกต่างจากคุณพ่อที่เป็นคุณพ่อจริงๆของเขานะครับ พ่อรวยบอกว่าให้ตั้งใจเรียนดีๆนะฮะ จะได้มีความรู้เพื่อเอาไปเลือกซื้อธุรกิจดีๆได้นะครับ ต่างกันนะครับ พ่อจนแนะนำว่าเรียนดีๆจบออกมาจะได้มีงานดีๆทำครับ แต่พ่อรวยเนี่ยบอกว่า ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็จบออกมาจะได้มีความรู้ไปช็อปในส่วนของธุรกิจดีๆได้นะครับ และนอกจากนั้นครับ คุณพ่อรวยก็ยังสั่งสอนวิชานะจะต่างๆนานานะครับ จนทำให้โรเบิร์ตเนี่ยร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกนะครับ และต่อไปนี้ครับคือหนึ่งในซีรีส์นะครับที่ต้องบอกว่าคนที่จะทำธุรกิจหรือจะเป็นนักลงทุนเนี่ยต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ต้องมีความเข้าอกเข้าใจที่มาของเงินก่อนนะครับ ที่มาของเงินจากสี่แหล่งอาชีพนะครับ ซึ่ง อาชีพต่อไปนี้นะครับ ทางคุณ Robert Kiyosaki ก็ได้นิยามออกมาเป็นสี่ quadrant หรือเป็นเงินสี่ด้านนั่นเองนะครับ ด้านแรกครับ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยมันก็มี E นะครับ แล้วก็มี S นะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ ก็เป็น B กับ I นะครับ ตัว E ครับ ตัว E เนี่ยก็เป็นหนึ่งอาชีพอาชีพแรกของหลายๆคนที่เริ่มจากตรงนี้นะครับ นั่นก็คือการเป็น employee หรือเป็นลูกจ้างนั่นเองนะครับ ที่มาของส่วนของรายได้จากทางฝั่ง E เนี่ยก็คือรับผลตอบแทนเป็นเงินเดือนนะครับ รายได้ตามตำแหน่งงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ นายจ้างเนี่ยเป็นผู้กำหนดวิถีชีวิตและเงินเดือนของคุณนะฮะ คนกลุ่มนี้ครับมักจะขาดอิสรภาพ ต้องเซ็นชื่อหรือตอกบัตรเข้าออกอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ ตกงานนะครับเท่ากับล้มละลายนะฮะเราเห็นเหตุการณ์ในช่วงของโควิดอยู่เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ตกงานนะครับ หรือว่าไม่มีงานทำไม่ สามสี่ เดือนเนี่ยรับรองมีปัญหาและมีปัญหาชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ คนกลุ่มนี้ครับอยู่ในวงจรหนี้สินนะฮะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าจิปาถะนะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นคนกลุ่ม E นะครับยังไม่มีอิสรภาพทางด้านการเงินนะครับ ยังคงต้องวิ่งหาเงินใช้แรงแลกเงินนะครับ ถัดมาครับ เมื่อคุณเป็น E หลายๆคนก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ ก็จะกระเถิบตัวเองพาตัวเองเข้าสู่โหมดของการเป็นนายตัวเองนะครับ หรือทำธุรกิจส่วนตัวที่เขาเรียกว่า self employed นะครับ หรือตัว S นะครับ คนกลุ่มนี้ครับยังขายเวลาแลกกับเงินนะครับ จ้างตัวเองทำงานนะฮะ ชอบคิดเองทำเองนะฮะ ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับ คนกลุ่มนี้อาจจะขาดประสบการณ์อยู่บ้างนะครับ เจอคู่แข่งที่มีทุนหนากว่าก็เรียบร้อยเลยนะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับ อาจจะทนทำเพราะชอบอิสรภาพแต่ไม่ได้อิสรภาพนะครับ อยากได้อิสระความเป็นอิสระคือออกมาทำเป็นของตัวเองอะแต่อิสรภาพก็ยังไม่ได้ เพราะเราต้องขายงานขายเวลาของตัวเองแลกเงินนะครับ เช่นนะครับ คุณเป็นวิศวกรนะคุณก็ไปรับจ็อบนะคุณเป็นพนักงานบัญชีนะครับ หรือคุณทำร้านค้าเล็กๆอะไรของคุณเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยังเป็น self employed นะครับ หรือทำธุรกิจส่วนตัวนะถามว่าโอเคไหม ก็อาจจะโอเคนะ มันก็ยังมีเงินมากกว่าในส่วนของที่เป็น อ่า employee นะครับ หรือลูกจ้าง แต่มันมีความเสี่ยงอยู่นี้ครับ คือถ้าคุณเลิกทำคุณไม่ทำเนี่ย คุณก็ไม่มีรายได้นะครับสำหรับ self employed นะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเราพัฒนาตัวเองนะ ให้ ธุรกิจเล็กๆของเราเนี่ยเติบโตขึ้น เราก็จะกลายเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางด้านขวานะครับ มีตัว B กับตัว I นะครับ B ก็คือเป็น business owner หรือเจ้าของธุรกิจนะครับ คนกลุ่มนี้ครับจะเริ่มมีทุนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และเขาเองเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มหาคนเก่งๆมาทำงานนะฮะท่านสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ บริษัทที่ใหญ่ๆเขาก็จ้างระดับ ผู้จัดการระดับคนเก่งมาทำงานด้วยนะครับ ไม่ทำก็ยังมีรายได้นะการเป็น business owner เนี่ยไม่ทำก็ยังมีรายได้นะครับอืมนะครับ ในส่วนของที่เป็น B หรือ business owner มันก็มีหลากหลายประเภทนะไม่ว่าการทำบริษัทการทำแฟรนไชส์นะครับหรือแม้กระทั่งหลายๆคนก็ ทำธุรกิจที่เป็นกิจการที่มันเริ่มขยายขยายเติบโตมากยิ่งขึ้นครับหรือทำเรื่องของที่เป็นสตาร์ทอัพที่เป็นงานของตัวแพลตฟอร์มนะครับหรือบางท่านบางคนก็ไปทำธุรกิจเครือข่ายนะครับตัว B นะฮะก็เริ่มมีอิสรภาพมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าเขา leverage เวลาของเขาไปให้คนอื่นมาทำงานแทนตัวเองได้ด้วยนะครับ เมื่อมีเงินทองมากขึ้นนะฮะเขาก็จะขยับตัวเองนะครับเข้าสู่โหมดของการเป็นนักลงทุนหรือการเป็น investor นั่นเองนะครับคนกลุ่มนี้ครับ ไม่ได้ทำงานเพื่อเงินครับแต่เขาใช้เงินไปทำงานใช้เงินไปต่อเงินนะครับมีเงินก็ไปลงทุนนะครับลงทุนได้รับผลตอบแทนจากอะไรครับจากเงินปันผลนะครับจากค่าเช่าต่างๆนะคนกลุ่มนี้ครับ มักจะไปซื้อกิจการมาปรับปรุงนะฮะมาพัฒนาก็อาจจะทำได้นะครับบางคนก็ไปซื้อที่เป็นบ้านมือสองนะครับหรือบ้านหลุดจำนองอะไรต่างๆมาซื้อแล้วก็ทำปรับรีโนเวทแล้วก็ไปขายบางคนก็ไปซื้อกิจการไปลงทุนลักษณะของที่เป็น Angel Investor นะครับลงทุนในธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพเล็กๆนะครับพอถึงเวลามันเติบโตเขาก็ exit นะครับขายกิจการขายหุ้นของตัวเองแล้วก็ได้ผลกำไรออกมานะครับก็เป็นประเภทนักลงทุนหรือบางคนบางท่านครับไปลงทุนในโหมดที่เป็นพวกตลาดหุ้นตลาดตลาดทางด้านการเงินต่างๆนะครับตลาดหุ้นตลาดพวก forex ตลาดทองอะไรต่างๆนะแต่ต้องมองมองมองว่าเป็นนักลงทุนนะไม่ใช่เป็นนักเทรดนะนักเทรดก็จะยังอยู่ประเภทของที่เป็น self employed อยู่ดีนะครับคราวนี้เราเห็นทั้งสี่มุมแล้วแหละนะครับ อี เอส บี ไอ เรามาแยกกันนิดนึงครับว่าในแต่ละฝั่งฝั่งซ้ายก็ประกอบไปด้วยตัวตัว E กับตัว S นะครับฝั่ง B เนี่ยก็ประกอบไปด้วยฝั่งขวาเนี่ยประกอบไปด้วย B แล้วก็ I นะครับสองส่วนนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะครับฝั่งซ้ายครับ ตัว E กับ S เนี่ยเขามีความกลัวเป็นตัวขับเคลื่อนกลัวตกงานกลัวไม่มีเงินนะครับติดกับเรื่องของงานประจำนะครับมีรายได้จำกัดครับ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะครับมองเห็นแต่อุปสรรคนะครับไม่เข้าใจคำว่าทรัพย์สินและก็หนี้สินนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันในคลิปถัดๆไปนะครับคนกลุ่มนี้ครับทำงานเพื่อเงินนะครับ คนกลุ่มนี้ครับคิดถึงความเสี่ยงครับยึดติดกับสิ่งเก่าๆนะฮะไม่มีแผนงานครับดำเนินชีวิตด้วยตัวเองนะครับ ชอบออกความเห็นนะครับชอบมีเงินสดเยอะๆนะครับชอบแสดงว่าตัวเองเก่งนะครับชอบวิธีการนะครับชอบการเฉลี่ยนะครับ เพื่อจะกำจัดความเสี่ยงต่างๆนะครับถูกระบบควบคุมก็คือมีระบบควบคุมก็ทีหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของระบบนะครับเรียนเพื่อรับประกาศนียบัตรศนียบัตรนะครับหรือรับปริญญาต่างๆนะครับ ทำงานเพื่อคนอื่นนะครับอยากทำบุญแต่ไม่มีงบอยากเที่ยวแต่ไม่มีตังค์นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งขวานะครับประกอบไปด้วยตัว B แล้วก็ตัว I นะครับคนกลุ่มนี้ครับมักจะมีความฝันเป็นตัวขับเคลื่อนมีเป้าหมายเป็นตัวขับเคลื่อนครับพยายามสร้างงานครับรายได้ของคนกลุ่มนี้ไม่จำกัดนะครับมีเป้าหมายชัดเจนนะมองเห็นโอกาสในทุกๆอุปสรรคนะครับเข้าใจคำว่าทรัพย์สินและก็หนี้สินนะครับคนกลุ่มนี้ครับใช้เงินทำงานครับคิดถึงความน่าเสี่ยงเมื่อกี้ อีกฝั่งหนึ่งคิดถึงความเสี่ยงนะแต่อีกกลุ่มบอกว่าน่าเสี่ยงนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับมีการวางแผนงานอย่างชัดเจนครับและที่สำคัญครับมีที่ปรึกษานะครับชอบหาความจริงนะความเห็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาสนใจเรื่องของความจริงครับ ชอบมีกระแสเงินสดสม่ำเสมอมันเหมือนลมหายใจของคนเราครับกระแสเงินสดนะฮะ ชอบ มองหาคนเก่งๆมาร่วมงานด้วยนะครับชอบวิธีคิดครับ อชอบจดจ่อหรือการโฟกัสนั่นเองนะครับ สามารถควบคุมระบบได้นะครับ เป็นเจ้าของระบบนะครับ เรียนเพื่อหาความรู้ สร้างงานเพื่อคนอื่นนะครับ แล้วก็ทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ และนี่ก็คือ สี่ มุมมองนะครับ ที่เราคงต้องรู้และทำความเข้าใจนะครับ ความลับของ สี่ อาชีพนะฮะ อี เอส บี ไอ ท่านอยู่ในโหมดไหน ท่านอยู่ในกลุ่มไหน และอยากขยับตัวเองไปในโหมดไหนนะครับ ก็ลองถามตัวเองดูนะครับ ในส่วนของ Invest Tomorrow ครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ค่อยๆขยับพาตัวเองเข้าสู่โหมดของการเป็น Investor หรือนักลงทุน ลงทุนอย่างแรกครับ ก็คือลงทุนกันด้วยความรู้ครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่อง Invest Tomorrow ไว้ครับ ท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการลงทุน การหารายได้ การทำเงินนะครับ ช่องทางในการสร้างอาชีพต่างๆนะครับ และอย่าลืมนะฮะ แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ เราจะได้เรียนรู้แนวทางในการที่จะทำเงินไปด้วยกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ